นี่ช้างมาเยี่ยมตลาดสดทุ่งนาทองนะครับ ช้างตัวโตๆมาจ่ายตลาดนะครับวันนี้ชอช้างชอช้าง
ใจเย็นๆเรียบร้อยแล้วหมด ชำระสำเร็จ
วันนี้ช้างมาจ่ายตลาดนะครับ พามาดูช้างนะครับวันนี้ ที่ตลาดสดทุ่งนาทอง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับชอช้างชอช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า